ราคามันมีถูกกลางแพง ดังนั้นคำว่าถูกของเราเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่ผ่าน มันต้องไม่มีปัญหา ราคาที่หงทองทำเนี่ยเพื่อให้ไปผ่านมาตรฐาน แล้วมันจะย้อนกลับไปเรื่องของการใช้งานและความปลอดภัยของผู้บริโภค ดังนั้นถ้าพี่มองกังวลในเรื่องของราคา พี่อยากได้คุณภาพที่ดีพี่แจ้งมาเลยครับ ผมจะบอกตัวเท่านี้ตัวล่างกว่านี้ และตัวบนกว่านี้ และเดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ เรื่องราคาติดตั้งเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ มันมีอุปกรณ์อยู่หลายเกรด ยกตัวอย่างเช่น ถังแก๊สบางอย่างไม่ได้หุ้มยางอะไหล่ยกขึ้นไปเลยใส่กระจกเจาะที่รถ แต่การที่เราจะไม่เจาะรถเนี่ยเราทำแผ่นเพจเหล็กขึ้นมา ซึ่งแผ่นเพจราคา สาม มิลกับ แปด มิลก็ราคาต่างกัน ดังนั้นถ้าเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่ดีเป็น แปด มิล เพราะ สาม มิลเราเคยใช้แล้วมันแอ่นนะครับดังนั้นเวลาที่เราเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปเป็น แปด มิล เราเอายางอะไหล่เข้ามาหุ้ม การทำเนี่ยเราดีไซน์ขารางให้มันแข็งอีกหน่อย ดังนั้นมันเป็นต้นทุนที่เพิ่ม ไอ้ราคาที่หงทองทำเนี่ยเพื่อให้ไปผ่านมาตรฐาน แล้วมันจะย้อนกลับไปเรื่องของการใช้งานและความปลอดภัยของผู้บริโภค ถ้าลูกค้าต้องการราคาเป็นตัวตั้ง นั้นแปลว่าเราก็ลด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 คุณภาพ มันก็จะได้ราคาแบบนั้น แต่ด้วย สามสี่ เรื่องเรื่องของกฎหมายต่างๆ เราอยากเป็นร้านที่ทำให้ทุกคนไม่ต้องรู้เรื่องแก๊สแต่สบายใจได้ในการมา ราคาที่เราสูงขึ้นมันไม่ได้หมายถึงเรากำไรเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยพอเอาราคามาปุ๊บอุปกรณ์แก๊สอีก สามสิบ กว่าตัว แม้กระทั่งท่อยาง แป๊บทองแดง หัวเติมแก๊ส หัวฉีด หม้อต้ม สวิตช์แก๊ส ในหนึ่งยี่ห้อก็มีรุ่นอีกหลาย ๆ รุ่น ดังนั้นเนี่ยมันสามารถทำให้มันถูกทำให้มันแพงได้ ลูกค้าแจ้งได้เลยครับว่าวัตถุประสงค์คืออยากได้อะไรเราจะได้แนะนำให้ แล้วก็อุปกรณ์บางตัวเนี่ยเข้าใจว่าในงบสถานการณ์แบบนี้มันค่อนข้างยากลำบากในเรื่องราคา แต่ถ้าจะไปใช้ตัวไม่ถูกกฎหมายเลยเนี่ย บางทีสู้ไปใช้มือสองที่มันถูกกฎหมาย แล้วเรามีรับประกันให้แบบนี้ยังจะปลอดภัยกว่าครับ แม้กระทั่งการติดตั้งมือสองเอง ในบางตัวเราก็ไม่อยากจะใช้มือสอง อย่างเช่นหม้อต้มที่มันจะทำให้น้ำมันรั่วอะไรแบบนี้เราก็ไม่ทำซะดีกว่า ตัวไหนใช้ได้คือใช้ได้ ตัวไหนเปลี่ยนคือเปลี่ยน เรื่องบริการหลังการขายเนี่ยครับ อย่างที่ผมแจ้งไป ถ้าเราทำวันแรกทุกอย่างได้ดี อุปกรณ์ที่ดี ติดตั้งที่ดี จูนที่ดี การบริการหลังการขายเนี่ย อุปกรณ์รับประกัน สอง ปี หนึ่งแสน กิโล พอเราติดตั้งเสร็จปุ๊บ ด้วยอุปกรณ์ที่ดี การติดตั้งที่มาตรฐานจากช่างนะครับ จากความชำนาญ มันจะทำให้การ maintenance มันลดลง มันจะเหลือแค่การเปลี่ยนกรอง หลายๆที่บางทีวิ่งมาไกลนะครับ มาทำโครงสร้างดีๆซะ ส่วน maintenance จะไม่สะดวกจะมาที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าการติดตั้งครั้งแรกเนี่ยกลับเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ของเราไม่ได้รับแค่ติดตั้งนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เวลาน้ำมันลงเรื่องของวงการแก๊สไม่ดีเนี่ยจริงๆหงทองจะโตขึ้นทุกครั้ง วันนี้จะทำยังไงให้เข้าไปช่วยเหลือลูกค้าได้มากขึ้น ระบบมันดีขึ้น เวลามีการที่ปรับตัวน้ำมันขึ้นเยอะ ลูกค้าเหล่านั้นเขาก็จะแนะนำลูกค้ามาให้เราเพิ่ม ผมก็เลยมองว่า วงจรแก๊สเนี่ย สิบสาม ปีเราผ่าน loop นี้มาไม่ต่ำกว่า เจ็ด ครั้ง ทุกๆครั้งที่หงทองโตขึ้นไม่ได้โตขึ้นจากตอนที่มันบูมครับ โตขึ้นจากตอนที่ร้านแก๊ส drop ลง แล้วก็ธุรกิจปิดไปเยอะ แล้วก็จะเกิดปัญหาในระบบเยอะ เราก็ลงมาช่วยเหลือเขาตรงนั้น ตรงนี้จะเป็นนโยบายหลักของเราเป็นหลักครับ